รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมเกษตรและชีวภาพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ได้รับรางวัลจากงานประชุมวิชาการโครงงานวิศวกรรมเกษตรแห่งชาติครั้งที่ 29
นักศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมเกษตรและชีวภาพ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทร.ล้านนา ได้เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ ในงานประชุมวิชาการโครงงานวิศวกรรมเกษตรแห่งชาติครั้งที่ 29 ณ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์ จังหวัดชุมพร ซึ่งนักศึกษาได้เข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิศวกรรมเกษตร แขนกลกับคนอัจฉริยะ โดยต้องออกแบบและสร้างหุ่นยนต์ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ นางสาวจุฑาทิพย์ สุรศร นายชานนท์ ลิ้มวงเงิน นายธวัชชัย จวนะ นางสาวพิชยา กานิน และนางสาวกัลยาณี คันธรส นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลชมเชยด้านการนำเสนอภาคนิทัศน์ เรื่อง ผลกระทบของการใช้คลื่นอัลตราโซนิกต่อปริมาณฟีนอลิกทั้งหมด และปริมาณฟลาโวนอยด์ทั้งหมดจากหัวหอมใหญ่ โดยนางสาวจันจิรา กูลสวัสดิ์มงคล นางสาวณัฐการ เพียรพาณิชย์ และนางสาวสุพิชยา สะอาด สำหรับงานประชุมวิชาการโครงงานวิศวกรรมเกษตรแห่งชาติ มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีสมาคมวิศวกรรมเกษตรแห่งประเทศไทยร่วมให้การสนับสนุน เพื่อเป็นเวทีในการนำเสนอผลงานทางวิชาการ และแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ทางวิชาการ และทักษะวิชาชีพวิศวกรรมเกษตร ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน